ถึงเรื่องของการจับจ่ายนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปเที่ยวตลาดหนึ่งมาอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะต้องบอกว่าตลาดที่นี่เนี่ยคึกคักมากๆเลยนะคะแต่ว่ามีไอเดียวิธีการค้าขายที่ค่อนข้างจะน่าทึ่งถามว่าทำไมถึงน่าทึ่งเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาบอกว่าเขามีความสุขที่เขาได้ขาดทุน
ครับ อ๋อขาดทุนเนี่ยนะฮะ
คือปกติ ต้องอยากได้กำไรถูกไหมแต่ที่นี่เขาบอกว่าขาดทุนแล้วเขามีความสุขส่วนจะเป็นเพราะอะไรนั้นติดตามจากรายงานค่ะ
ใช่
จ่ายคูปองเพียงหนึ่งบาทแลกอาหารมังสวิรัติหนึ่งเมนูราคานี้ซื้อได้ที่ตลาดอาหารบาทเดียวมีทั้งลาบส้มตำผัดหมี่โคราชก๋วยเตี๋ยวน้ำเรียกว่าห้าบาทอิ่มได้ทั้งครอบครัวน้ำมันพืชสองขวดราคาแปดสิบบาทน้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมสองถุงราคาสามสิบบาทและยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำหน่ายในราคาขาดทุนจำนวนมาก แนวคิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานตลาดอาริยะที่หมู่บ้านราชธานีอโศกอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้นมานานกว่า สี่สิบเอ็ด ปีแล้วโดยจะจัดหาอาหารและสินค้ามาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุนส่วนทางกับระบบทุนนิยมที่เน้นทำกำไรสอดคล้องกับแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ระบบบุญนิยมซึ่ง ผู้นำชาวอโศกคือพ่อครูสมณโพธิลักษณ์นะคะท่านสอนไว้ให้ทำเรื่องตลาดการค้าบุญนิยมค่ะมีสี่ระดับก็คือขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแล้วก็แจกฟรีนี่คืออุดมการณ์ของบุญนิยมนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับคำตรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเรานะคะเราก็เดินตามรอยของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ทุนนิยมเขาจะพยายามแสวงหากำไรให้ได้มากที่สุดในการค้าขายใช่ไหมคะแต่บุญนิยมเนี่ยก็มีอุดมการณ์ว่าจะทำให้ได้น้อยที่สุดเสียสละก็คือการเสียสละแบ่งปันให้ได้มากที่สุดค่ะ
ฝ่ายผู้ให้อิ่มใจอิ่มบุญขณะที่ผู้รับก็อุ่นใจที่มีเงินเหลือในกระเป๋าสตางค์มากขึ้นเพราะงานนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากในช่วงที่สินค้ามีราคาแพง
ขอบคุณที่ ทำให้ชาวอุบล หลายๆคนที่ได้มาจับจ่ายใช้สอยที่นี่น่ะ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ จากปกติเราจะจ่ายแพงใช่ไหม ถ้าเรามาซื้อที่นี่น่ะมันจะลดต้นทุนลงค่ะ
คืออย่างกระติกนี้ราคาปกติที่ตลาดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่นี่ขายเจ็ดสิบห้าบาทก็ประหยัดดีนะครับอย่างนี้ซื้อไปแจกคนงานประมาณยี่สิบกว่าใบนี่ก็คุ้มค่าเลยครับครึ่งหนึ่งครึ่งราคาครับดีครับผู้จัดงานนี้คือได้บุญมากคือคือทาง ราชธานีอโศกบุญนิยมเนี่ยครับจะขายของ เอ่ออะไรนะ
ต่ำกว่า
ครับตามกระทุนครับ ก็ดีครับผม คือของมันถูกดีต่ำกว่าทุนได้บุญทั้งทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ ขายครับผม
สำหรับปีนี้หมู่บ้านราชธานีอโศกตั้งเป้าขาดทุนที่ สิบ ล้านบาท เพื่อให้ชาวชุมชนซึ่งปกติรักษาศีลห้าละอบายมุขและรับประทานอาหารมังสวิรัติได้มาร่วมเสียสละรับบทพ่อให้แม่ให้ ช่วยเหลือชาวบ้านและผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานี ตามแนวคิดที่ชาวชุมชนเรียกกันว่าบุญนิยม
ลองบอกว่าเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะฮะตั้งเป้าขาดทุนไว้
ครับ
นะ
สิบล้านบาท
ใช่ก็เป็นการสวนทางคือเขาเหมือนเล่นกับคำเป็นคำว่าบุญนิยมกับทุนนิยมไงนะที่เมื่อสักครู่กรรมการชุมชนเล่าให้ฟังบอกมีสี่ระดับใช่ไหมคะก็คือตั้งแต่ขายเท่ากับราคาตลาด
เออ ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
เท่าทุนต่ำกว่าทุนแล้วก็แจกฟรี
อ่านะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คุณตะวันรุ่งนำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับดูบรรยากาศการค้าขายชุมชนไป